ผมเป็นเด็กเกเรเคย drop เรียนแล้วไปอยู่อเมริกา เราไม่ได้ไปเห็นความพิเศษอะไรหรอกที่อเมริกา เราไปเห็นความธรรมดานี่แหละความธรรมดาของร้านขายของว่ามาตรฐานของความธรรมดา แต่ทำไมมันพิเศษกว่าบ้านเราทั้งที่มันคือเรื่องปกติของเขา ผมจึงนำความธรรมดานี่แหละมาสร้างในที่ของเรา เราไม่ได้บอกว่าร้านเราดีกว่าร้านอื่นในชุมชนหรือร้านที่อื่นแต่เราบอกว่าเราอยากจะมีความธรรมดาที่ยั่งยืน ครับเดี๋ยวก่อนจะไปเล่าถึงอีหล่าอย่างที่บอกว่าบ้านผมทำร้านขายของอยู่แล้ว แต่ไม่รู้ว่าทุกคนมองออกไหมครับว่ามันคือร้านขายของ นี่คือร้านขายของชำ เมื่อก่อน คือเราขายของนะเรามีของดีมีสินค้าที่ได้คุณภาพ แต่ว่า ก่อนที่จะทำอีหล่าผมก็มองว่าเรามีของแต่เราขาดการจัดวางจัดเรียงจัดเชลฟ์ ให้มันดูดีเหมือนที่ Modern Trade เขาทำ แต่ทำไมร้านขายของชำเราทำไม่ได้ แม่เขาถามผมแหละเรามีทุนก้อนหนึ่งเราจะซื้อแฟรนไชส์หรือเราจะทำเอง ผมจึงตอบว่าเราทำเองดีกว่า พอมาทำร้านขายของผมก็มองว่า พื้นฐานของร้านค้าที่ดีต้องมาจากโครงสร้างที่ดี เพราะเคยจำได้ยายเล่าให้ฟัง ว่าเมื่อก่อนร้านเดิมเวลาลมมาหลังคาจะปลิว หลังคาก็จะปลิวมือนึงจับหลังคามือนึงต้องเอาถังไปรองน้ำฝน ซึ่งไม่ใช่ว่าไม่มีตังค์นะครับแต่ว่าคนสมัยก่อนไม่ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับโครงสร้างให้แต่ความสำคัญเกี่ยวกับสินค้า โครงสร้างดียังไงก็ขายได้โครงสร้างไม่ดียังไงก็ขายได้ แต่สำหรับเราคนรุ่นใหม่เรามองว่าโครงสร้างที่ดีจะนำพาลูกค้าที่หลากหลายแล้วก็มากขึ้นคอนเซปต์ของร้านก็คือโชห่วยบ้านๆแต่มาตรฐานต้องสากลแม่จนแซวว่าเราเอากำไรไหมหรือเอามาตรฐานเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าทุกอย่างเรามีหมดเลยแต่ทั้งดิจิตอลเครื่อง พี โอ เอส มีทุกอย่างเลยบอกเลยบอกเออเหลืออยู่ก็อยู่ในช่วงลงทุนก็เราก็ต้องบอกแม่ไปแม่เขาก็ไม่กล้าแซวเยอะแต่เราเราเห็นมาเราก็อยากสร้างมาตรฐานที่ดีสำหรับระยะยาวจะเห็นว่าเราสร้างเราก็ยังผสมผสานความเป็นคุณยายความจีนความอะไรเข้ามาให้มันเป็นเรื่องของตัวเองเพราะว่าอีหล่ามันคือความเก่าของคนรุ่นเก่าที่เขาดำเนินกิจการมาก่อนเราแล้วแต่เรามีความเป็นคนรุ่นใหม่ในแง่ของการชอบศิลปะ เราจึงเอาตรงกลางมาเจอกัน แล้วก่อนที่จะทำร้าน เราก็รู้แล้วว่าข้อเสียของโชห่วยอะไรคืออะไร เรา list หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด คุยกันกับคนในครอบครัวกับแม่กับยาย รกไม่สะอาดจัดของไม่ดี แล้วทีนี้พอเริ่มทำจริงๆ มันก็ไม่เหมือนกับที่เราคิดหรอกครับ เราก็ ต้อง เรียนรู้หลายๆอย่าง ซึ่งอย่างที่บอกผมไม่มีประสบการณ์เลย แต่ว่า เรามีคุณยาย แต่ว่าคุณยายเขาจะไม่บังคับอะไรเรามากเลย เขาจะปล่อยอิสระให้เราทำเลย พอเขาไม่บอกมากทีนี้เราเหลิง อย่างเช่นผักเหมือนกันผักเหล่านี้ ผมเห็นยาย มัดผักแล้วผมก็ขัดใจ เราเลยบอกว่าทำไมไม่ให้เขาเยอะๆ เราซื้อผักมาตั้งถูก บอกว่ากองใหญ่ๆเลย มัดไปเลย กองใหญ่ๆสิบบาทเลยกำใหญ่ๆเลย กลับกลายเป็นว่ากำใหญ่ๆสิบบาท ขายไม่ออก เพราะว่ามันเยอะไป อย่างเช่นผักชีเนี่ยเขาซื้อไปโรยหน้า เรามัดมามัดเป็นกำละห้าบาทสองกำขายง่ายกว่า ขายคล่องกว่า ผักไม่เน่าเสียด้วย อันนี้ยายก็ไม่ได้บอก แต่เราผักเน่าแล้วเราค่อยรู้ อย่างเช่นแบบแผงเนื้อเนี่ย เราจะหาอย่างนี้แบบในห้างมันไม่มี แต่เราอยู่ local คน local เขาต้องการแบบนี้ ต้องการซื้อผักแบบนี้ เราก็ต้องทำเราต้องปรับตัว ผมเนี่ยอยากจะสร้างแต่มาตรฐาน เอาเนื้อเอาผักอะไรมาห่อ แต่กลับกลายเราทำแล้วมันไม่ตอบโจทย์ เราก็ค่อยๆปรับตัวกันเข้าไปครับ เราจะไม่มีประโยค ห้วนๆตอบกับลูกค้าออกไป เพราะว่าจะสังเกตว่า บางที่เราไปซื้อของ ลูกค้าไม่ได้ถามหรอกว่าซื้อไปทำกินอะไรเย็นนี้ แต่สำหรับร้านอีหล่าเราก็จะถามว่า ทำอะไรกินเย็นนี้ มันจะมีประโยคมีความ friendly ในร้านของเรา เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งตัวเป็นร้านค้าที่แบบ ไม่ใช่ลูกในบ้านหลานในเมืองของเขาครับ คือจากแต่ก่อนถ้าเราจัดร้าน จัดร้านธรรมดานะเราก็จะได้ลูกค้ากลุ่มเดียว แต่พอเราทำร้านดี เราจะเพิ่มลูกค้ามากขึ้นจากกลุ่มลูกค้าชุมชน กลับกลายเป็นว่าเราได้ลูกค้ากลุ่มคนเมือง เพราะว่าคำว่ามาตรฐานสากลนี่แหละครับ มันเป็นจุดร่วมของการขายของ ทุกอย่างมันต้องมีมาตรฐานอยู่แล้ว เราไม่ได้คิดเกินตัวนะครับ แต่เราคิดปกตินี่แหละว่า ทางอเมริกาเขาทำยังไง เขาทำเรื่องปกติยังไง แต่เราจะไม่มาดูในไทย เพราะว่าหนึ่งละเราก็กลัวว่าเขาเขาว่าลอก แต่เราลอกโฮลฟู้ดเนี่ยเขาไม่รู้หรอกเขาไม่น่าจะฟ้อง <laughs> เราคิดแค่นั้น ผมผมไม่เคยคิดเลยว่าเราเราทำร้าน เราจะมาแข่งกับเซเว่นโลตัสสิ่งที่เราจะเอาชนะมาตลอด หรือสู้มาตลอดคือ เราต้องเอาชนะ ใจลูกค้าครับ เอาชนะใจลูกค้ารู้ว่า ลูกค้าชอบซื้อผักแบบนี้ ลูกค้าชาวบ้านชอบซื้อผักแบบไม่ห่อ ไม่ต้องให้เยอะซื้อกินนิดเดียว ซื้อห้าบาทก็ขาย อันนี้คือการเอาชนะใจลูกค้าว่าเขาต้องการสินค้าเท่านี้ เท่านี้พอ อันนี้คือสิ่งที่ยายสอนผมครับ
ต้องมีความอดทน ทีแรกก็ต้องอดทน เฮ็ดอิหยังมันก็บ่สำเร็จในเดือนสองเดือน มันก็ต้องไปใช้ระยะยาว ก็ต้องมีความมานะในเรื่องการดูแลพวก ทั้งจะบริการลูกค้าหรือว่าสินค้าที่ลูกค้ามักหรือว่าเราก็ต้องสังเกตว่าลูกค้าเรามักแนวไหน มีความว่าเราจะซื้ออิหยังมาเราก็ต้องพิจารณาโดนโดนจักหน่อยว่าเหมาะสมกับพื้นที่เราบ่ แค่นั้นแหละ มันก็มี มันก็จะเข้าปัญหามันก็เข้ามาเรื่อยเรื่อยแล้วเราก็ต้องแก้ไขไปทีละอย่าง เราก็บ่รู้ว่าเราจะเผชิญกับปัญหาหยังแหน่ อุปสรรคหยังแหน่ ก็ต้องใช้ความอดทนล่ะเป็นที่ตั้ง
ก็อีหล่ามาร์เก็ตก็คือการเรียนรู้จากคนสองรุ่นผนวกเข้ากัน เรียนรู้ปัญหาจนสร้างปัญญา นั่นคือ capital ของอีหล่ามาร์เก็ตครับ ขอบคุณครับ